อ่าตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินเข้ามา ในโซนของฝั่งนี้นะคะมันก็จะมีจริงๆเขามีให้เรียนรู้กฎจราจรด้วยนะวิธีการขับรถแบบไหน ค่ะอุ้ยมีเลือกรถด้วยมาอาชิสีแดงไหม สีแดงแรงฤทธิ์คันแรกเลยไหมลูกเอาสีไหนอาชิเลือกเองแล้วกันอยากได้สีไหน ผมเชื่อมาว่า <laughs> เมื่อกี้มาบอกสีเหลืองนี่บอกสีแดงนี่นั่ง เราสามารถนั่งคู่กับเด็กได้นะวิธีการเล่นก็เหมือนกันเขาจะมีเหรียญโทเค็นให้ให้เรามาหยอดเนาะก็ขับพวงมาลัยไปมีเหยียบขาขวาก็จะเป็นไฟเรียกว่าเป็นแป้นแล้วกันสีเขียวก็คือคันเร่งฝั่งสีแดงก็จะเป็นที่เหยียบอาชีอาชีไม่ไหวละเริ่มกดสามารถกดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะโดยประมาณก็น่าจะประมาณสิบนาทีแล้วกันรอบๆสามารถขับได้ตลอดอาชีพพร้อมไหมลูก
พร้อม
ถ้าน้องๆหนูอย่าลืมนะคาด เข็มขัดนิรภัยด้วยผู้ใหญ่ไม่ต้อง อ่ะไป เตรียมตัวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น <laughs> เดี๋ยวนะดูลูกดิแม่ไม่ได้ทำอะไรลูกซิ่งไปไหนอะ <laughs> แม่เสียว โอ้ ชี้ชี้ดูเลนด้วยชี้ดูเลนด้วยนี่มันเลนทางไหนช้าๆหน่อยลูกว้าย อีแม่หัวใจจะวายดูลูกขับรถดิ หนูไม่ได้ดูจราจร <laughs> ไปแล้วไฟกงไฟเขียวไม่สนใจไม่เติมน้ำมัน เดี๋ยวเดี๋ยวทางมาทางไหน อีแม่นั่งขับเดี๋ยวชี้สนุกไหมลูกสนุกไหม โอ้ชี้ขับชี้ดูเลนด้วยสิเนี่ยชี้ดูเลนด้วย ดูชี้ขับรถ มาถ่ายหนูอย่างเดียวชี้ระวังชน <laughs> อกอีแป้นจะแตกเติมน้ำมันก่อนไหม อ่าเลี้ยวไปเติมน้ำมันอ้าวเติมเดี๋ยวมาเติมให้อ้าวชื่อเสร็จแล้วครับอ้าวไปครับโอ้โหดูชี้ขับไปทาง ซ้าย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 ลูกเออซ้ายบ้างค่อยๆช้าๆเหยียบช้าๆบ้างอ่ะชี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวคาวอสหน่อยคาวอสหน่อยเลี้ยวชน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 โอ้โหชนชนคาวอสแล้วปุ๊บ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 อ้าวเหยียบไปเลยโอ้ชี้แป๊บเดียวอ่ะ สอนแป๊บเดียวอ่ะรู้เรื่องเนี่ยไม่ได้ทำอะไรมืออยู่นี่นะคะมือสะนี่มีเบรกเฮ้ยเขารู้ว่าตัวเองไฟแดงจ้าทุกคนอาชีรู้ด้วยว่าเป็นไฟแดงรอสัญญาณรอสัญญาณชี้รอสัญญาณ ใจจดใจจ่อ ดูดินี่ไงมีไฟเขียวแล้วอ้าวไปแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอ้โหชี้ทำตามกฎจราจรนี้มาฝั่งนู้นลูกฝั่งนู้นชี้ต้องดูตามลูกศรขาด้วยขานี่นี่ดูดิโอ้ยโอ้ยแม่เสียวโอ้ยดู อีแม่อดจะเป็นแต่ดูดูโลก ดูชี้ขับรถนะเป็นไงเลี้ยวขวาลูกโอ้ยโอ้ยชี้ขับซิ่งมากอะบอกเลย อีแม่ใจจะวายโอ้ย โอ้โหอีแม่อีแม่เสียว
Racing car.
อาชีชอบแม่ชีพูดบ้าง อุ้ยชีขับเร็วมากอ่ะบอกเลยไฟแดง <laughs> ชีไม่เบรกอ่ะ <laughs> อาชี อาชีดูสิอาชีไม่ได้ทำกรรมกฎจราจร <laughs> อีแม่ขับตรงกันเอาไฟเขียวแล้วลูกไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันผิดทาง <laughs> อีแม่ควรจะต้องลงแล้วตามลูกดีไหมเนี่ยเอ้ยสนุกอ่ะนั่งกับลูกก็สนุกมากเลยอารมณ์แบบลองมานั่งกับลูกไหมล่ะ ดูดิเลี้ยวขวาลูกโอ้โหมาแบบ โฟล์มากเลยขับตรงไปบ้างขับตรงไปข้างหน้าเลยยาวๆยาวๆขับตรงไปลูกเออไปตรงๆยาวๆแล้วเดี๋ยวเขาไปเลี้ยวตรงโน้นตรงก่อนตรงก่อนตรงเล่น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  <laughs> เล่นน่ะลูกเห็นเลนไหม <laughs> หนูวิ่งไม่ตรงเลยกฎจราจร <laughs> ดูลูกศรทางไปลูก เออดูลูกศรหน่อย ไอ้เดี๋ยวก่อนหนูหยุดอะไรอะไฟแดงตรงไหนเนี่ย ไม่เห็นตรงไหนวะ ไฟเขียวอยู่อะลูก เป็นอะไรอะ โหทางมาลายมีหยุดด้วยเราก็ว่าหยุดทำไมใครข้ามถนนลูกหนูเห็นมดเหรอ <laughs> รู้ได้ไงอะ <laughs> เติมน้ำมันเติมน้ำมัน เบรกอีดเติมน้ำมันก่อนตึ้งแป๊บนึงเชะ อ่ะเติมน้ำมันชุบอ่ะจ่ายตังค์ ไปเลยครับ เร็วคนชี้ขับเร็วมากดูดิ
ไม่
โอ้ โอ้
ไฟจราจรมันเล็ก
บอกว่าอะไรนะ
ไฟจราจรมัน
อ๋อ อยากเบรกก็เบรกเอง เลี้ยวทางให้ถูกด้วยค่อยๆค่อยๆช้าๆอย่ากระแทกลงมาเจ็บ
Turn around.
อีมาก็เสียวเหลือเกิน
Try to the power power power
ขับตรงไปยาวๆเลยโอ้
power.
car wash อีกแล้วมา car wash อะ car wash มาดูเขาเบรกดิเบรกพอดีมากอะ car wash อะหมุนหมุนได้ไหมหมุนเสร็จแล้วเอาเรียบร้อยไป โอ้ตายชีวิต มาถ่ายด้านหน้าบ้างดิ